สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้เราจะมาใส่ ปุ๋ยรอบสองกันนะครับ รอบแรกผมใส่สูตร15-15ไปแล้วนะครับ ปีนี้อากาศหนาวมากครับ มันก็เลย ถั่วเราก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ คือว่าต้นมันไม่ค่อยสูงครับผม แต่ว่าโดยรวมก็คือสวยครับผม อย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ต้นไม่สูงแต่สวย คราวนี้เราก็เลย จะมาเอาน้ำเข้าครับ วันนี้ก็เลยจะใส่ ได้โอกาสจะใส่ปุ๋ย มูลค้างคาวแล้วก็ผสมยูเรียนิดหน่อยครับผม เพื่อกระตุ้น นิดนึงเพราะว่า ถั่วลิสงเราก็เริ่มออกดอกนะครับ แต่ว่าปีนี้อากาศมันเย็นนะครับถั่วลิสงเราไม่ชอบอากาศเย็นนะครับ เราก็ต้อง ให้ ธาตุอาหารเขานิดนึง ครับผมกำลังสวยเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้ผมจะหว่านปุ๋ยนะครับ นี่ครับ จะสองแปลงนี้จะใส่เลยนะครับอันนั้น ยังไม่ได้พรวนดินนะครับผมจะใส่ปุ๋ยพรวนดินอยู่ ไว้ให้เพิ่งเอาน้ำเข้า ใส่ปุ๋ยพรวนดินอีกรอบหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ครับวันนี้มูลค้างคาวครับผมเราผสมยูเรียนิดนึงนะครับ ครับผม นี่ครับ สวยๆเลยครับผม นี่นะครับ เราก็จะหว่านอย่างนี้นะครับ หว่านไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ผม รู้สึกว่ารอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมหว่านไปรอบหนึ่งแล้วผมจะไม่ เยอะนะครับ เพราะว่า ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ต้นก็สวยมาก ดูครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยแล้วก็เข้าน้ำครับวันนี้ นี่ครับ งามๆเลยครับ